เอ่อชื่อเพนประภาอวยพรนะคะ อาชีพทำ car care ค่ะ อยู่จังหวัดระยองค่ะ คือตัวของเพนเองเนี่ยอุบัติเหตุ
ค่ะ
มอเตอร์ไซค์ล้มกระดูกเท้าในหลังเท้าแตกสองซี่นะคะ คือวันที่แตกเนี่ย รู้สึกว่ามันปวดมาก คุณหมอเอายาแก้ปวดมาให้ทานนะนะคะคือทานยาแก้ปวดอย่างแรงแล้ว
ค่ะ
แต่ก็ยังไม่หายปวด
อืม
มันใช้เวลา สิบห้า นาทีถึง สามสิบ นาที มันกว่าจะค่อยๆเริ่มหายปวดเนี่ยมันนานมากนะคะ
ค่ะ
แต่วันนั้นเนี่ยพอพี่เขาเอา Umi ไปให้ทานนะคะเขาบอกทานไปเลยสองซองเขาบอกเดี๋ยวมันจะหายปวดมันจะดีขึ้น เชื่อเขาอะนะคะ ตอนนั้นเชื่อเขา แต่กินไปจริงๆค่ะมหัศจรรย์จริงๆว่าเรากินไปไม่ถึงห้านาที
อืมไม่ถึงห้านาที
ไม่ถึงห้านาทีจริงๆค่ะ มันหายปวดเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ เหมือนเราได้ฉีดยาแก้ปวดเลยนะคะ
อืม
อุบัติเหตุนี่เมื่อ สิบแปด ตุลาปีที่แล้วนะคะห้าสาม
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ แล้วพอมาหายเมื่อเดือนกุมภาปีห้าสี่ คุณหมอบอกว่าถ้าไม่เจ็บปล่อยไม้เท้าทิ้ง แล้วคุณหมอบอกว่าเท้าคุณเนี่ยจะบวมอีกหนึ่งปีถึงจะยุบบวมนะคะ
โห
ถ้าคุณเดินคือถึงไม่เดินคุณก็จะเท้าจะบวมอีกหนึ่งปี คือคุณหมอนั่นนี่ทาง หมอบอกนะคะ แต่ว่าตัวเพนเองเนี่ยกิน Umi ตลอดเลยต่อเนื่องเลยนะคะ
วันละ
วันละคือมีอาการปวด
ค่ะอ๋อกินเมื่อมีอาการปวด
เมื่อไร กินเมื่อมีอาการปวดค่ะ ถ้าเรารู้สึกว่าเราปวดนิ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 ดมันเริ่มส่อสัญญาณว่าเนี่ย
อือหือ
จะปวดกระดูกแล้วนะ
ค่ะ
กินเลยค่ะทันทีเลยสองซอง
อืม
ทุกครั้งที่กินเป็นเช่นนี้ค่ะ ไม่ถึงห้านาทีจะหายปวดเป็นปลิดทิ้งเลยค่ะ
อื
อันนี้มันสุดยอดมากเลยค่ะขอบคุณ
ม ค่ะ
Umi มากเลยนะคะ
ค่ะ
และอีกตัวหนึ่งคือตัวเมื่อเดือนวันที่สามสิบมิถุนาห้าสี่เนี่ยนะคะ
อ่าฮะอ๋อก็ไม่ไม่นานนี่เอง
ไม่นานก่อนงาน บี บี อี สองวัน
ค่ะ
เป็นไฟลามทุ่งค่ะ เกิดขึ้นมาผื่นสองข้างของเท้า ตอนแรกมันเป็นที่คอก่อนนะคะ มันบวมขึ้นมา
ค่ะ
เราก็ไม่รู้ว่าเราเป็นอะไร เป็นที่คอ แล้วก็เป็นที่ขาสองข้าง ที่ขาเนี่ยไหม้รอบขามันลามเร็วมากเลยค่ะ
ไม่
แล้ว ถ้าไม่ได้กิน Umi นะคะ แต่เพนกิน Umi ความที่เป็นตัวเนี้ยมันจะติดเชื้อไวรัสใช่ไหมคะ มันจะมีไข้ แต่เราไม่ไข้ไม่ขึ้นเลยนะคะ แต่เรารู้สึกแต่ว่าเราหนาวหนาวเวลาเราจะอาบน้ำแค่นั้นเองอะค่ะ
อือฮะ ค่ะ
มันสุดยอดจริงๆเลยค่ะ
ค่ะ
แล้วคุณหมอบอกว่าเป็นเนี่ยอักเสบลูกหนูจะขึ้น ลูกหนูเนี่ยมีความรู้สึกว่าเจ็บนิดๆ แต่พอกิน Umi ไปได้อีกสองวันสามวัน ยุบค่ะ ไฟลามทุ่งอันนี้ยุบแล้วก็เริ่มยุบ
อือฮะ
คือเป็นแผลนี่เกิดจากเกาเท่านั้นนะคะปกติเขาบอกว่าแผลเนี่ยมันจะหลุดลอกออกมาเลย
ค่ะ
เนื้อเราจะหลุดออกมาเพราะมันไหม้
อืม ค่ะ
แต่มันก็หายปวดแสบปวดร้อน เพนกินด้วย แล้วมันปวดปวดแสบปวดร้อนก็เอา Umi นะคะ ตัดซองแล้วทาที่ขาด้วยทาเลยช้โลมเลยค่ะ
ทาเลยโอ
ทาแป๊บเดียวก็หายปวดแสบปวดร้อนหายคัน
อืม ค่ะ
ก็ต้องขอบคุณ Umi มากเลยค่ะ ที่ทำให้แค่เจ็ดวันเท่านั้นนะคะ
ค่ะ
สำหรับไฟลามทุ่งที่เพนหายตอนนี้แห้งสนิทแล้วค่ะ
อ๋อแล้วตอนนี้แผลซูม
แห้งค่ะ
ดูสิคะ
เนี่ยค่ะ เนี่ยมันแห้งแล้วเริ่มลอกนะคะ
กี่วันคะพี่
อันนี้อาทิตย์เดียวอะค่ะ
อ
เป็นสามสิบวันนี้วันที่เท่าไหร่คะที่เก้าที่
ืม เก้าสิบละสิบ
สิบสิบเนี่ยค่ะ แห้งลอกหมดเลยนะคะ เนี่ยที่ขาข้างหลังเป็นสองข้างเลยค่ะสองข้างแล้วก็เป็นเยอะมาก
โอ้โห
เรียกว่าทรมาน
ค่ะ
แต่ก็มีความสุขในชีวิตที่ว่าเออถึงเราจะเป็นอะไรก็แล้วแต่จะปวดกระดูก แล้วก็เป็นไฟลามทุ่งที่ ชาวบ้านเขาไม่เป็นกันนะนะคะแต่เราเป็นอันเนี้ยแต่
ค่ะ
Umi มันช่วยได้ลดการอักเสบแล้วก็เพิ่มภูมิต้านทานให้ตัวเองที่ไม่เพิ่มสู้กับตัวนี้ได้ค่ะขอบคุณ
อืม
Umi มากเลยค่ะ
ขอบคุณพี่เพนมากด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ค่ะสวัสดี